เจอกับตัวเองวันนี้จริงเลย เรื่องการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ย ถูกกระทบจาก การเผาป่า จาก พี เอ็ม สองจุดห้า จากจีนเถื่อน ลักตัว คนจีนไป ทำงานที่พม่า ผมมีเพื่อนนะครับเขาเป็น โปรดิวเซอร์นะนักสร้างหนังนะใหญ่มาก ที่อเมริกานะ ชนะรางวัลตุ๊กตาทองเลยนะ เป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกัน ตอนแรกเนี่ยเขาจะพาทีมนะครับมาดู location ที่ประเทศไทย เพื่อหนังใหญ่hollywood นะครับที่เขากำลังพิจารณาที่จะสร้าง และใช้เมืองประเทศไทยเป็น backdrop ข่าวร้ายครับเมื่อเช้าเขาโทรมาบอกว่า ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว อ้าวทำไมถึงไม่มาล่ะ plan ไว้อย่างดี นะผมก็ได้จองโรงแรมให้หมดแล้ว นะสิบกว่าห้องเลยนะ จะไปภูเก็ตไปสมุยไปเชียงใหม่กัน เขาบอกว่าเขาได้ประชุมกับที่บริษัทเนี่ย แล้วประชุมกับบริษัทประกันภัยที่ต้องดูแล ทีมเขาเนี่ย วิเคราะห์ออกมาว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัย ผมเนี่ยก็ต้องพยายามอธิบายเขาฟังแล้วมันไม่จริงมันไม่จริง ประเทศไทยปลอดภัย นะผมก็ถามเขาว่า เหตุผลใหญ่เนี่ยคืออะไรเขาบอกว่า ข่าวที่เขาได้ดูกัน เกี่ยวกับเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า กับเรื่องเผาป่า บอกว่าถ้าอากาศมันเลวร้ายขนาดนี้ ทีมเขาไม่อยาก risk ไม่อยากเสี่ยงในการมา เรามีปัญหา เรื่องสุขภาพ อันที่สองเพราะจะมี สุภาพสตรี ดาราหญิงมาด้วยสองคน ก็เป็นห่วงเรื่องถูกลัดตัว เฮ้ย คนไทยทุกคนครับคนไทยทั่วโลกเลยนะ พี่น้องชาวไทยที่มีร้านอาหารไทย ที่อยู่ต่างแดนนะ ช่วยกรุณานะเป็นทูตแทนประเทศไทยหน่อย ไปอธิบายให้พวก นะ ฝรั่งต่างชาติจีนเองอินเดีย นะครับ ว่าที่เขาคิดเนี่ยมันไม่จริง นะแน่นอน พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหา นะเรามีเผาป่านะแต่มันก็ไม่รุนแรงร้ายแรงที่จะทำให้คุณมาถึงประเทศไทยแล้วตายหรอก หรือไม่สบายหรอกมันก็เป็นวันๆนะเรื่องถูกลัดตัวเนี่ยบอกเขาเลยว่า ประเทศไทยปลอดภัยครับ แต่อย่างว่านะข่าวเวลามันออกไปเนี่ยมันก็ sensationalize มากดังมากน่ากลัวมาก อันนี้ก็ต้องให้สื่อไทยเองนะ ระมัดระวังในการเสนอข่าวหน่อยเพราะว่าต่างชาติเขา จับข่าวของประเทศไทยแล้วเขาก็ไปลง บวกกันนะครับฝาก รัฐบาล นายกอุ๊งอิ๊งนะ มีทีมเขาเรียกว่า rapid response ตอนที่ผมทำงานให้กับออฟฟิศของท่านนายกเทศมนตรี แอล เอ ทำงานให้กับการหาเสียงของบิลคลินตันเนี่ยเราจะมีทีมนี้แหละครับ rapid response คือแก้ข่าวทันที เราต้องแก้ข่าวทันที เราต้องมีคนไทยนะที่พูดกับสื่อฝรั่งเป็น สื่อจีนเป็น สื่ออินเดียเป็น สื่อเยอรมันเป็น มันต้องมีทีมนี้จริงๆอันนี้ไม่ใช่ทีมสื่อเพื่อเป็นโฆษกรัฐบาลนะ หรือโฆษกนายกนะ แต่เป็นสื่อเพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยเลย เพื่อให้สื่อต่างชาติเนี่ยเขาไม่ลงอะไรที่มันเสียหายกับประเทศไทยเรา เอ้ยคุณทอมไม่รับความจริงที่ขับเพื่อนคุณทอมเขาคิดเนี่ยมันถูกหมด มันไม่ถูกหรอกครับ ทุกประเทศมีปัญหาหมดนะไม่ใช่ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่อากาศไม่ดี ไม่ใช่ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มีเรื่องอาอาชญากรเกิดขึ้นนะแต่เราต้อง response ให้เก่งกว่านี้หน่อย มันสำคัญสำหรับเศรษฐกิจเราสำหรับหน้าตาเราสำหรับศักดิ์ศรีเรานะสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกนะครับ ถ้าสื่อเราไปไม่ถึง ถ้ารัฐบาลเราไปไม่ถึง ก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องชาวไทยเราเนี่ยแหละครับ ทั่วโลกเลย ผมพูดตลอดเวลาเลย ทูตที่ดีที่สุดของประเทศชาติเราเนี่ย ก็คือ คนไทยที่อยู่ต่างแดน ช่วยๆกันหน่อยครับ อย่าให้มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเลย มันกระทบศักดิ์ศรีของประเทศเราจริงๆครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เอาจริงละ <laughs> ประเทศไทยเราพร้อมหรือยัง รัฐบาลเราพร้อมหรือยัง เพราะเมื่อคืนนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของอเมริกาได้ออกฤทธิ์เต็มที่ ตัดหมด ตัดความช่วยเหลือ เงิน ให้กับโครงการต่างประเทศเขาเรียกว่า foreign aid นะ หมด ให้กลับไปทบทวน เก้าสิบ วัน ว่าเงินที่อเมริกาเนี่ยต้องแจกออกไปเนี่ยอาทิอ่ะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยยังไงอาทินะแคมป์นะผู้ลี้ภัยนะ ทางเหนือของประเทศไทยเนี่ย จะให้เงินต่อไหมจะให้ดูแลต่อไหมนะ ชาวพม่งพม่าใครจะวิ่งเข้ามาเมืองไทย อเมริกาจะไม่จ่ายแล้วนะ เรื่องรักษาโรคนะ funding เพื่อ <coughs> ให้ดูแลเรื่องโรคระบาด อเมริกาไม่สนใจแล้วนะ อย่างน้อยอีกเก้าสิบวันไม่สนใจนะ เรื่องค้ามนุษย์นะ ที่องค์กร เอ็น จี โอ ในประเทศไทยได้ ฉันไม่สนใจแล้วนะ ฉันก็ชัดเจน <coughs> ฉันไม่สนใจ เอ็น จี โอ แล้วนะ ฉันไม่สนใจนะคุณ ฉันจะกลับมาดูทบทวนว่าที่คุณเอาเงินไปผลาญเนี่ยนี่ความพูดของทรัมป์นะ มันคุ้มกับอเมริกาไหมนี่คือ key message ครับ ถ้ารัฐบาลนี้อยากเดียวกับทรัมป์เป็นนะเราได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวกุมภานี้ ทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะไปอเมริกาเพื่อไปเจรจาเรื่อง การค้า มันชัดเจนมากครับ ฉันได้อะไร นะงั้นคนไทยเรารัฐมนตรีเรานายกเราจะไปเนี่ยมันต้องชัดเจนทรัมป์ก็จะไม่ถามเลยว่า ประเทศไทยได้อะไรเขาถามว่าตกลงประเทศไทยจะให้อะไรเขา อย่างวันนี้เขาบอกโลกแล้ว <coughs> อ่ะ อเมริกาจะไม่เป็นซานตาคลอสละ คุณต้องมาอธิบายให้ผมชัดเจน ว่าผมได้อะไร แต่บทเรียนหนึ่งที่อยากฝาก ประเทศไทยประชาชนไทยรัฐบาลไทยนะ เด็ดขาดครับ นายกอุ๊งอิ๊งครับ คุณทักษิณครับรัฐบาลเพื่อไทยครับเด็ดขาดไปทรัมป์ก็พูดอย่างเดียวฉันไม่สนใจว่าใครจะพูดอะไรฉันสนใจ ประชาชน ฉันใจประชาชน งั้นฝากรัฐบาลนี้นะครับกลับมาสนใจประชาชนมาก ไอ้พวกที่เผา เพื่อจะสร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า จับแม่งเข้าคุกให้หมด ไม่ต้องถึงประหารชีวิตนะ อย่างกับสสบางคนออกนะ นะพวกที่ค้ามนุษย์จับแม่งให้หมด นะ พวกที่ทำร้ายกับเมืองไทย call center อะไรจับให้หมด เขาเด็ดขาดครับเขาสนใจคนคนเดียวเขาสนใจประชาชนเขาอย่าให้ นักการเมืองไทยสนใจประชาชนคนไทยมั้งครับขอบคุณมากครับ